โยมาอยู่กันในเกม FIFA 22 กันอีกแล้ว นะครับผม โอเคครับผมก็มาต่อกันเลยครับผม EP ที่ 4 ก็เป็นพรีเมียร์ลีกนัดที่ 2 นะครับผมโอเค ก็มาดูกันว่าเราจะทำประตูได้หรือเปล่านั้นนี่หรือว่าจะโดนส่งลงหรือเปล่าเป็นตัวจริงหรือไม่ หรือว่าจะเป็นยังไงครับผมโอเค มา ก็คือแบบพรีเมียร์ลีกของจริงนี่มันมีฮาแลนด์ยิงเยอะๆใช่ไหม แต่นี่ในเกมก็ผมมาอยู่อาร์เซนอลเดี๋ยวผมจะยิงให้แบบว่าเยอะกว่าฮาแลนด์ที่มันยิงของจริงให้ดู จะทำได้หรือเปล่าครับผมตั้งเป้าหมายไว้โอเคจะไปพรีเมียร์ลีกนัดที่2กันเลยดีกว่างั้น โอเค คนแบบนักเตะเอเชียด้วยไงโอเคพรีเมียร์ลีกนัดที่2ก็เจอกับเชลซีว่ะโอ้โห ไม่ธรรมดานะเนี่ย เนี่ยผมเชลซีอาร์เซนอลปะทะเชลซีครับผมปาเต้กับกองเต้ มา ลุยครับผมเฮ้ยโอ้โหโดนแซงแล้ววะ โอ้โห อาร์เซนอลหล่นมาอยู่ที่6ครับผมแต่ว่าแข่งไปแค่นัดเดียวนะ เบอร์ลี่โอ้โหเบอร์ลี่ที่1เลยเหรอเบอร์ลี่สเปอร์ แอสตันวิลล่า3ทีมครับผมขึ้นที่1โอ้โหแข่ง2นัดชนะ2ทีมไหนที่1ก็ได้แต่แบบว่า ให้สเปอร์มันอยู่เหนือเรามันไม่น่าจะเป็นอะไรที่ดีครับผมโอเค งั้นก็ต้องไปเอาชนะเชลซีครับผมถ้าไม่อยากให้สเปอร์อยู่เหนือเราก็ต้องเอาชนะเชลซีให้ได้ มา นาทีที่77ครับผมเสมอกับเชลซีอยู่0-0โอเค ต้องส่งไม้ตายอย่างเราลงไปแล้วสินะ เฮ้ยทีมเรามีไอ้นี่ด้วยฮาวิบาลส์ <laughs> ฮาวิบาลส์ฮาวิฮูปครับผมโอเค ส่งไพ่ตายครับผมจัดไป อาร์เตต้าต้องส่งไพ่ตายอย่างเราครับผมลงไปแทนใครดี ซัดแฮตทริกนัดแรกยังไม่ได้ลงเป็นตัวจริงเหรอวะเรา โอเคไม่เป็นไร เคารพการตัดสินใจของโค้ชครับผมเราเป็นเด็กใหม่ไงเพิ่งเข้ามา ฟอร์มอาจจะขึ้นแบบลุ่มๆดอนๆก็ได้ใครจะไปรู้ นี่ ครับผมมา
And with play stopped, they will make the change now.
อาร์เซนอล ก็มีการเปลี่ยนตัวแทนสมิธโลอีกละสมิธโลนะครับผมก็ลงมาแทนสมิธโลเหมือนเดิมนาทีที่77คาดหวังเรตติ้ง 6.5 เหมือนเดิมครับผมทำประตูอย่างน้อย1ประตูหรือว่า1แอสซิสต์ก็ได้นะครับผมแล้วก็ interception อะไรสักอย่าง แล้วก็ อะไรวะ โอเคอันที่3นี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่มัน attacking การกดดันเกี่ยวกับการโจมตีอะไรสักอย่างนี่แหละ โอเค มา ลูกนี้เราก็เป็นคนไปเปิดเตะมุมครับผมเดี๋ยวเรียกคนมาก่อน โอเคเล่นแบบเล่นลูกสูตรครับผม
And taken short.
โอเค เราปาดมาให้โอเรกาครับผมโอเรกา สาดประตูโอเค
Take on the shot. And the keeper diving to thwart him.
เอดวาร์เมนดี้ยังเหนียวอยู่ครับ ผม เราลงมาเล่นปีกว่ะ ไม่ใช่ตำแหน่งถนัดของเราครับเพราะว่าหน้าเป้าอับราฮัมไปยืนอยู่แล้วไง
Effective work from Arsenal to regain possession.
แล้วพวกลากา เซนนี่โดนขายหรือไงฮาวิบานซัดไกลโอ้โห
Vital save, and it remains all even.
เมนดี้ก็เซฟไปได้ครับผม
Well, there you have it.
นี่นะ เซ็นมาจากเลสเตอร์เลยนะ
He may just have saved his team here.
ฮาวิบานฮาวิฮุบครับผม โอ้โหจังหวะนี้เลี้ยงมาไม่ส่งให้ใครเลยฮาวิบาน อันนี้ผมเลือกเป็นคุมทั้งทีมเหมือนเดิมนะ เพราะว่าผมไม่ถนัดคุมคนเดียว เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนไม่ส่งบอลให้ <laughs> เราต้องปั้น เหมือนเดิมครับผมสายปั้น โอเค เรียกเพื่อนมาเหมือนเดิม เล่นลูกสูตรครับ ผม
And a short corner, let's see.
โอเดกาดโอเดกาด โอเดกาด โอเดกาด โอเดกาดสาด นอกกรอบ
Able to get a body in the way.
โอ้ โห ลูกนี้ยิงไปติดครับผม ตัวอะไรไม่รู้ มาเลนสกี้โอเค
Being pressed hard.
ลูก นี้
Oh, what an opportunity.
อับบราฮัมซัดไปเลย1ประตู โอ เค
Believe it!
อับราฮัมซัดประตูให้อาร์เซนอลครับผม ขึ้นนำไปก่อน1ประตูต่อ0นาทีที่ 80 ครับผม โอเค มาจากแบบการลูกเตะมุมนะ แต่ ว่าเราก็มีส่วนนะ
Well, let's take another look.
ครับผม
If you lose the ball in those areas, you're going to get punished.
ลูกนี้โอเด กานี่คือขยัน สุดๆครับผม เข้าไปจิ้มแย่งบอลมาได้
And that's exactly what happened there.
แล้วบอลมาอยู่ที่อับราฮัมซัดซ้ายไปลูกนี้ โอ้โห เสียบสามเหลี่ยมอะ ก็คือคมแค่ไหนก็ต้องดูนายประตูครับผม ดูเอดูอาร์เมนดี้ละกัน เมนดี้นี่คือไม่พุ่งเลยนะ ยืนนิ่งเลยครับ เมนดี้นี่คือถือว่าเป็นนายประตูที่แบบเหนียวสุดๆแล้วนะ นี่อับราฮัมคือ1ทำประตูแรกนะครับผมในพรีเมียร์ลีก ใช้เวลาถึง2นัดครับผม แต่ว่าเรานี่แหละ ใช้เวลาไปแค่นัดเดียวทำไป3ประตูครับผม ก็ยังได้เป็นตัวสำรอง
Near the end, and that might well be the decider.
โอเค อย่าง ว่านะเราเป็นคนเอเชียครับผม ก็ไม่ เป็นไรก็เดี๋ยวมาดู
Well, there's been so much talk about a potential transfer, but it's potential no more.
กัน โอเค เนี่ยผมมายืน
It's fact.
เรามายืนแทนสมิธโล ตำแหน่งปีกซ้ายครับผม
Well, he's certainly got ability. A lot of clubs have been in for him, but now he needs to fulfill that potential.
ไม่ ถนัดเลย โอเค ไปครับ ผม
He might just have to be patient, though.
โอเค ลูกนี้คีรานเทนี่ครับผม คีรานเทนี่ คีรานเทนี่ เทียนี่ โอ้โห โดนตัดบอลไปได้ครับผม เทียนี่
Sloppy in possession from Arsenal.
จะได้สักประตูไหมเนี่ยกู แล้วไปยืนตรงปีกนู้นไม่ขยันเลยว่ะ
Malinovskyi.
โอเค ชีเวลครับผม เป็นชีเวล
The clock is not on Chelsea's side, but it's not over for them.
ลูกากู ปาดมาครับผม ใครไม่รู้ ลูกนี้กองเต้ลองซัด โอ้โห 1ประตูต่อ1ไปแล้วครับผม ไอ้นักเตะเชลซีคนนั้นใครไม่รู้อะ <laughs> ชื่ออะไรไม่รู้เมื่อกี้ แต่กองเต้ซัดอย่างคมไม่ซัด <laughs> ไม่บอกไม่รู้ว่าเป็นกองเต้นะเนี่ยซัดคมเกิน โอเค โค้ชของเขาก็เป็น ใน
Well, let's take another look, and it's a very good goal, and they deserve it, you have to say.
ทูเคิลครับผม นะไอตัวนั้นนะเบอร์ 15 ใครก็ไม่รู้ครับผม
They've been excellent.
ปาดมาโหกองเต้ ซัดโคตรคม ดูดิไม่จับด้วยนะ กองเต้ซัดด้วยความมั่นใจครับผม เรโน่ก็ปัดบอล ปัดโดนนะครับ แต่ว่าบอลมัน ไม่เปลี่ยนทิศทางเลย ทิศทางแบบแรงมาก โอเค เชลซีก็ตีเสมออาร์เซนอลไป1ประตูต่อ1ครับผม โอ้โห มายิงกันนาทีที่ 80 ครับ ผม
So the ball is rolling again at 1-1.
และ 70 กว่านาทีที่ผ่านมาทำอะไรกันอยู่ พอผมลงมานี่คือมีประตูเลยนะ โอเค ลูกนี้ครับบาฮัมปาดมาให้เราครับ
And with the teams locked together,
ผม เรามาตรงปีกซ้าย
Arsenal chasing and chasing that winner.
ปีก ซ้าย ปีกซ้าย ปีกซ้าย โอ้โห โดนตัด อับราฮัมจิ้มบอลไม่โดน โอเค เวลาก็ไล่หลอลงไปเรื่อยๆครับผม
Good effective pressure high up the pitch.
โอเค มาร์ตินโอเดกาด โอเดกาด โอเดกาด โอ้โห
Well, a touch off the defender last of all, so a corner.
โดนตัดบอลไปได้ครับ ผมโดยใครวะเนี่ย เทียโกซิลวาครับผม โอ้โห โอเคเราต้องทำ1ประตูหรือว่า1แอสซิสต์ก็ได้นะครับ แต่ว่าให้มาเล่นปีกนี่ผมไม่ถนัดเลยนะ <laughs> ผมเป็นตัวจบไง ตัวจบสกอร์เข้าใจเปล่า จะมาให้เล่นปีกมันก็แบบกาไรอยู่ มันไม่ใช่ตำแหน่งครับผมไม่ถูกวัตถุประสงค์หรือเปล่า
And the short option preferred.
โอเค เล่นลูกสูตรเหมือนเดิมครับผมโอริกาปาดมาบุค โย
Now what can they do from here?
บุคโย บุคโยหวดโอ้โหลูกนี้ไม่ได้ลุ้นเลย
Well, a nearly moment, just over the top.
เนี่ยผมโอริกาปาดมาให้บุคโยครับผมลองซัดไกลจากนอกกรอบครับผมแต่ว่า ฉลับหรือเปล่าไม่มีฉลับด้วย บอลมันโด่งข้ามคานไปเลยครับผม โอ้โห มาครับผม โอ้โหเสียดายที่ว่าไม่ได้เป็นตัวจริงแล้วก็จับเรามายืนปีกด้วย คือเราอยากเล่นหน้าเป้ามากกว่าไง แต่ไม่เป็นไรสาธาเทต้าอยากให้เล่นปีกก็เล่นปีกก็ได้ เราเป็นแบบ คนที่มีประโยชน์อยู่แล้วครับผม
Malinovskyi.
เราเป็นคนอเนกประสงค์ไงเล่นได้ หมดครับผมโอเค
Intense pressure.
เซดริก ครับผมจิ้มบอลไป
Great strong tackle. Throw in forthcoming.
บอลออกข้างครับผมลูดิเกอร์จะทุ่ม ลูดิเกอร์ก็ยังไม่ย้ายนะ ลูดิเกอร์เทียโกซิวาครับผมจอร์จินโญ่ก็ยังไม่ย้ายมาอาร์เซนอลเพราะเป็นฤดูกาลเก่านะลูกนี้ลูกากูจะไปครับผมแต่กา
Lukaku.
นิชาก้า
Unable to keep the ball.
เสียบอลโอ้โหลอมฮอลดิ้งเสียบอลเด็
Good looking sequence.
โรเมลูปาดมาเมสันเมาส์ครับผม เมสันเมาส์คืนมาเอ็นโกโลกองเต้
Conte. Terrific defending to stop them progressing.
กำลัง จะยิงครับผมแต่ว่าโดนตัดบอลไปก่อน โอเคเดี๋ยวรอเราวิ่งแล้วกัน ลูกนี้ครับผมอับราฮัม
Abraham.
อับราฮัมครับผมอับราฮัมไปคนเดียวละอับราฮัมไปคนเดียวละ
Oh, he's left his marker for dead.
อับราฮัมไปคนเดียวอับราฮัมซัด โอ้โห
And that's fantastic goalkeeping to get across and deal with the danger.
อับรา ฮัมไปคนเดียวครับผมลองซัดขวาแต่ว่ายังไม่
Well, the two sides still locked together, and a set piece, a corner, can make all the difference.
เป็นประตูนะครับผม ลูกนี้ น่า เป็นประตูมากๆเลยนะ โอ้เตดูอาเมนดี้โคตรเซฟครับผม โอ้โห ทดเวลา2นาทีนะครับผมมาดูว่าอาร์เซนอลจะ ทำได้หรือเปล่าครับผมในการเก็บชัยชนะนัดที่2ครับอันนี้ก็เล่นที่บ้านด้วยนะ เล่นที่เอมิเรตสเตเดียมครับผม โอเคเปิดมาให้มาตินโอริกาโอริกาโอริกาโหหลังเชลซีแน่นมาก100กว่าตัวครับผมในกรอบ โอริกาก็ไต่ขอบไปอยู่ครับผมไต่ขอบไต่ขอบไต่ขอบปาดไปอับราฮัมซัดอีกแล้ว 2 ประตูครับผม
Technique displayed. Teammate in support. And he scored not once but twice.
โอ้อับราฮัมบอกอย่ามายุ่งอย่ามา
They simply cannot stop him.
ยุ่ง
And no wonder he's enjoying himself.
โอ้โห 2 ประตูคนเดียวเลยครับอับราฮัมไม่แบ่งปันใครเลย 2 ประตูนี่
Well, let's have another look at this, because he does really well to pick the right pass here.
มาจากแบบลูก เตะมุมทั้งนั้นเลยนะ และโอเดการ์ด
And the finish is clinical.
ก็เอาไป2แอสซิสต์เลยครับ
He just makes it look so easy, doesn't he?
ได้ความขยันแบบ ล้วนๆนี่ครับผมปาดมาคือว่าถวายพานสุดๆเลยนะครับผมนายประตูนี่ไม่มีเลย คือโอเดการ์ดดึงตัวประกบไปหมดครับผมแล้วก็ปาดมาให้อับราฮัมซัดนิ่มๆ แทมมี่อับราฮัมครับผม ดึงมาจากโรม่าหรือเปล่า โอเค อับบราฮัมนี่ทีมเก่าอยู่เชลซีแล้วนะ ยิงแบบว่าไม่เก็บอาการเลยครับ
Well, underway again.
<laughs> อับ ราฮัมบอกไอสัตว์
It's a narrow 2-1 lead as things stand.
ไม่สนใจ เว้ย โอเคครับผมอาร์เซนอลก็เปิดบ้านชนะเชลซีไป
And the referee blows his whistle.
ได้ 2-1นะครับโดยการทำประตูจาก
Now we can say it officially, Arsenal have won this game.
อับราฮัม 2 ประตูนะครับผมแล้วก็
3 points for them.
ฝั่งเชลซีเป็นเอ็น โกโลกองเต้
What did you make of it all?
Well, Derek, it was a tight game.
ส่วนเราลง มาก็
Both sides had their moments and chances, but overall, they just about shaded it.
ไม่ได้มี Impact อะไร กับเกมมากมายครับ ผมไม่ได้แบบ ถือว่าไม่ได้มีประโยชน์
A well-earned victory.
อะไร <laughs> มาเล่นผิดตำแหน่งครับผมแต่ก็เราเป็นคนอเนกประสงค์อยู่แล้วนี่นะ มีการจับมือกับลูกากูด้วย โอเค ไอที่ทำประตูแล้วก็แอสซิสต์ไม่ผ่านครับผม Distance cover ก็ 2.7 กิโลเมตรครับผมเรตติ้ง 6.6 ก็ผ่านอยู่ ลงเล่น 15 ประตูครับผมเอ้ย 15 นาที ผ่านบอลสำเร็จ 4 ครั้งนะครับผม โอเค มา ขออีกนัดแล้วกัน เพราะว่านัดนี้ยังไม่ได้ทำประตูครับผม อับบราฮัม 8.9 เลยนะ เราไม่ติดเรตติ้งด้วยนะ เรา 6.6 ไง โห หน้าเป้ามีอับบราฮัมละ ก็วัดกันหน่อยไหมอับบราฮัมกับกูใครยิงเยอะกว่าเอาเปล่า อับบราฮัมซัดไป2เรานัดแรกซัดไป3ละ นี่ครับผมปาตี โอเคนี่ครับผมเราเลเวล2อยู่เลยนะ มาอัพอันนี้ได้ปะ อัพตรงไหนแล้ววะ player นี่ใช่ปะ player goal มีเท่าไหร่ละ จะมาอัพอันนี้หน่อย ผมจะมาอัพแบบการยิงอะไรเงี้ย การเลี้ยงก็ได้นะ อันนี้เท่าไหร่อัพได้ปะ ยังอัพไม่ได้ครับผมหรือว่ายังไงโอเคช่างมันแล้วกันเดี๋ยวไปต่ออีกนัดดีกว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลาครับผม ไม่งั้นมันจะสั้นเกินไม่ใช่อะไรผมยังไม่ได้ยิงประตูด้วยนี่นะ อับราฮัมนะครับผมถล่มตาข่าย ถล่มตาข่ายนะครับผมให้อาร์เซนอลชนะเชลซีไปได้ โอเคอาร์เซนอลก็กลับขึ้นมาจ่าฝูงอีกครั้งครับผมในการแข่ง2นัด ชนะ2มี6แต้มครับผมโอเคเฮ้ยนัดนี้เจอศึกหนักเลยว่ะ มา เจอศึกหนักแบบนี้จะได้ลงหรือเปล่าเรา นี่ลากาเซตกลับมาละ ลากาเซตยังสำรองครับผม โอเคครับผมเชซุสก็ยังไม่ย้ายนะนี่นะ นาทีที่77ครับผมก็ส่งเราลงมาแทนดีดี ส่งเรามาเป็นหน้าเป้าครับผมแทนใครวะ ลากาเซต ส่งเรามาแทนลากาเซตครับผม โอเคนาทีที่77แบบนี้แหละ ผมอยากเล่นหน้าเป้ามานานแล้วและเมื่อกี้สกอร์เท่าไหร่ไม่ทันได้ดู แต่นาทีที่77ประจำเลยว่ะ อาร์เตต้าเป็นอะไรกับ77หรือเปล่า ส่งแบบลงแต่77ครับผมโอเค
Well, they have been getting three substitutes warmed up, and by the look of it, all three are coming on.
แบบนี้น่าจะเป็นบ้านแมน ซิตี้ป่ะ อเล็กซานเดอร์ลากาเซตครับผมเปลี่ยนลงมาแทนเราเอาเราลงไปแทนดิ ก็เรตติ้งคาดหวัง 6.5 เหมือนเดิมครับผมแล้วก็เลี้ยงบอลสำเร็จนะครับผมให้ได้อย่างต่ำ 30% แล้วก็ ทำประตูให้ตรงกรอบอ่ะยิงให้ตรงกรอบ1ประตูครับผม โอเคก็ไม่ได้เป็นสถิติอะไรที่ยากมากมาย สำหรับการเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับผม striker เรื่องแค่นี้มันง่ายอยู่แล้ว เฮ้ยโอ้โหแมนซิตี้นำอยู่ 3-0 เลยวะ แมนซิตี้นำอยู่ 3-0 ครับผมตลกละ ส่งลงกูมาโดนด่าปะเนี่ย โอเคบ๊อบบี้ครับผม โอ้โห
Well, that's a splendid piece of challenging.
ยังบอลไม่ ผ่านแต่ขยันอยู่ ขยันอยู่
Opportunity it is.
ขยัน โอ้โห เอเดอร์สัน
Can they slot it home? Well, good defending. Clattered out of there.
โอ้โหลูกนี้ครับผม ยิงจ่อๆเอเดอร์สันเซฟไปได้ โอเค ยิงตรงกรอบเราทำสำเร็จไปละ
Given away by City.
ลูกนี้ ครับผมกานิชาก้าปาดมา บ๊อบบี้ไปคนเดียวละ บ๊อบบี้ไปคนเดียวครับผม ยังไปได้อยู่ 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 ปาด เอ้า โอ้โห
And the keeper had the measure of it.
ลูกนี้ครับผมไม่ได้จุดโทษด้วย โดนนำอยู่3-0 เปลี่ยนเราลงมาไง
Well, we wondered if this deal was going to be done.
โอ้ยิ่ง ทำประตูช้า ยิ่งเป็นอะไรที่ไม่ดีครับผม
In fact, it has now been done, Stuart.
ราฮีมส เตอร์ลิง ราฮีมส เตอร์ลิงครับผมโอ้โห
Well, at around £40 million,
ส่งกลับมากุนกัน
I think that's good value,
กุนกันฟิลโฟเดน
because if he does produce his best form, then they've signed a really good player, one that will certainly improve their team.
โฟเดนปาด มาสเตอร์ลิง ซาเตอร์ลิงโอ เคโดนแย่งจิ้มบอลไปได้ครับผม ลูกนี้ปาดมากานิชาก้าครับผม โทมัสปาเตเห็นเรา วิ่งครับผมลูกนี้หลุดหลุด
Oh, nice looking pass. Now, will they do it from here?
วิ่งหลุดหลุด วิ่งหลุดหลุด ยิง โอ้โห
Well, the keeper was called upon and delivered.
เอเดอร์สันอีกแล้วครับผม โอกาสยิง 2 ครั้งนะครับ
Well, he's so good in those 1v1 moments, and he's proved it yet again.
เข้า กรอบแบบ โคตรน่าได้ประตูมากเลยก็ยังไม่เป็นประตู โอ้โห เอเดอร์สันเหนียวจัด นี่ครับผมยังไม่ได้ประตูตีไข่แตกนะครับผม ผมมาเยือนเอทิฮัดสเตเดียมนี่ไม่เคยง่ายเลย โอเค โอเดกาก็เป็นคนไปเตะมุมครับผม โอ้โห นี่ครับผม ฝั่งแมนซิตี้มีการเปลี่ยนตัวถอดราฮีมสเตอร์ลิง ถอดราฮีมสเตอร์ลิงออกครับผม แล้วก็ส่งแจ็คกิลเลตลงมา นี่อาร์เตต้ากับเป๊ปมาเจอกันละ อาจารย์กับลูกศิษย์ครับผม แต่อาจารย์นำไป3ประตูแล้วไง
Favouring the short one.
ลูกศิษย์จะทำไงล่ะครับ บุคโยลองซาร์ด โอ้โห ลูกนี้บุคโยตีไข่แตกมาให้ก่อน ครับผม
But will it be purely a consolation at this stage of the proceedings?
คม จัด โอเค
They haven't been at their best.
อาร์เซนอลนะครับผม ตีไข่แตกมาจากบุคโยซาก้าลูกนี้ ก็มาจากการทำประตูลูกเตะมุมอีกแล้วครับผมเล่นสั้น โอ้โห โค้ชลูกเตะมุมนี่คือได้แบบ ได้ รับ
Well, this is a very tidy finish, as you can see.
คำ ชมเต็มๆนะนี่นะ
He's under so much pressure, but his strength just allows him to hit through the ball cleanly.
บุคโย ซาก้าครับผม ลูกนี้นิ่งมาก ครับผม โอ้โห ยิงไปเอเดอร์
It's an excellent goal.
สันก็ปัดเลยนะครับ แต่ว่าบอลมันแรงมากครับผม ลูกนี้บุคโยซาก้าซัดดีจริงๆครับผม ในกรอบเขตโทษยิงได้ขนาดนี้ก็คือแบบว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะ พูดตรงๆเลย ยิงยากครับผม โอเค บุคโยซาก้าประตูแรกนะครับผมในพรีเมียร์ลีกของเขา โอเคครับผมมาดูว่าเราจะทำได้สัก1ประตูหรือเปล่า แต่ว่า target ของเราหรือว่าเป้าหมายของเราภารกิจเราอะทำเสร็จไปแล้วครับ ผม
So the ball is moving again. We've been treated to 4 goals.
โอเค อย่างน้อยๆก็สัก2ประตูอะ
3-1 the score.
โอเค บุคโยครับผม ไม่ใช่บุคโยปาเต ปาเตลูกนี้ขยันครับผม ขยันตัดบอล โอเค
Arsenal's free kick here.
ได้ฟาวไปครับผมอาร์เซนอล เรตติ้งเราอยู่ที่ 6.7 นะครับ ตอนนี้ก็คือว่าผ่านละ แต่ก็ขอสัก1ประตูจะเป็นไรไป อย่าบอกว่านัดEP นี้จะไม่มีประตูนะ EP ที่แล้วนี่ซัดไปตั้ง3ประตูครับผม โอเค ซาก้าเร็วๆดิ โอเคทำอะไรช้าครับผม ลูกนี้สมิโล ครับผมปาดไปโลเปสไหนไม่รู้โลเปสปาดคืนมาสมิโล
Decent progress with the ball at his feet.
ปาดโอเดกาดยิงโอ้โห
That's a great stop.
เอเดอร์สันเหนียวจริงๆผมพูดตรงๆเลย
Well, his reflexes are so good there. That's a fantastic stop.
ยิงยากมาก โอเคครับผมลูกนี้ ปาเตหรือเปล่าโอเคปาเตปาดมาครับผม กานิชาก้าโอเดกาด
Partey.
โอเด กาด
Lovely work to get past his man.
โอเดกาด โอ้โหยังไปไม่ได้ครับผมกานิชาก้าบัง
But the danger averted for now.
เบียดบังได้อยู่ โอเคลูกนี้เล่นเร็วครับผมสมิโล คืนมากานิชาก้าครับผมกานิชาก้าส่งมาให้เราครับผมบ๊อบบี้ซัดประตูยังไม่ได้ ครับผมโอ้โห
And that's a very good parry.
คนมันจะยิงประตูไม่ได้ยิงตรงกรอบไป3ครั้งแล้วนะครับผมแต่ว่า โดนปัดไว้หมดครับผม ถ้านับโดยรวมนี่ผมว่า 4-5 ครั้งแล้วนะ
It's with Gundogan.
โอ้โห เอเดอร์สันนี่คือสุดจริง โอเคลูกนี้ปาเต้ ครับผมทำดีมาก
Possession one.
ลูกนี้ปาดมาให้บอมครับผม ปาดมาให้โอ้โห
And totaling up all the stoppages, we'll have 2 additional minutes.
ก็ยังไปไม่ ได้แต่ว่ายังขยันอยู่ครับผม ปาดมาให้โอเดกาดโอเดกาด
And he's made headway.
โอเดกาดสาดประตูโอเค
In it goes! It looked as though they were down and out.
รีบเอาบอลมา โอเค โอเดกาดครับผมตีไข่
Not a bit of it.
แตกมา 3-2 ละ
What will happen next?
ครบ90นาทีทดไป2นาทีเท่านั้นครับ ผมยังพอจะมีโอกาสอยู่นะ
Well, here it is again. The through ball is absolutely inch perfect.
ลูกนี้ต้องชมตัวเราเลยนะ
And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
คือแบบ ว่าโหล้ม ไปแล้วนะครับโดนเบียด ล้มไปแล้วแต่ว่า ยังไม่ยอมเสียบอล
What an emphatic finish that is.
แล้วก็ ปาดบอลมาให้โอเดกานะครับผมยิงประตูที่2มาได้นะครับผมตามหลังแมนซิตี้แค่เม็ดเดียว โอเค ถ้าเป็นไปได้ก็ ขออีกสักหนึ่งประตูครับผมเพื่อให้ทีมเสมอนะครับผม อะไรก็เป็นไปได้โอเดกาด1ประตูแรกในพรีเมียร์ลีกเช่นกันครับผม โอเค เรานี่ยิงไปสูงสุดเลยนะ มาทด2นาทีเท่านั้นครับผม
And the ball is moving again, 3-2.
กรรมการ เหมือนจะใจร้ายเกินไปหรือเปล่า โอเค แต่อาร์เตต้าคือส่งเราลงมาแบบน้อยเกินอะเวลา โอเคอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมเวลาจะหมดจังหวะนี้ครับผมโอเคโอเดกาดได้บอลอยู่
Martin Odegaard.
โอเดกาดจ่ายบอลมาให้เราโอ้โห
A really sumptuous ball.
จบละเอ้าโอ้ โหโดนหลอกอีก
Nothing comes of the attack when all is said and done.
โอเดกาดจ่ายบอลไม่ดีแล้วก็จบไปเลยครับ
So the final whistle now, and disappointment for Arsenal, you've got to say.
ผม แมนซิตี้ก็ เปิดบ้านชนะอาร์เซนอลไป ได้ 3-2 นะครับโดย
A defeat for them. Your assessment?
Well, Derek, certainly not their best performance, was it?
การทำ ประตูของฝั่งอาร์เซนอล ก็มาจาก
Just a little bit off the pace for me, and obviously a disappointing result.
บูคาโยซาก้าแล้ว ก็
But the key thing is they bounce back now and they can't afford a repeat performance.
ฝั่ง แล้วก็ ไม่ใช่เด็ก บูคาโยซา ก้าและโอเดกาดครับผม ส่วนเราทำเป็น1แอสซิสต์นะครับไม่มีประตู ลงเล่นมา3นัดซัดไป3ประตูนะครับผมแต่ก็2นัดหลังนี่คือไม่ได้ยิงประตูเลยนี่นะโอ้มาจับมือกับเชซุสด้วย แอสซิสต์1นะครับผมเรตติ้ง 7.2 ยิงตรงกรอบ3ครั้งนะครับลงเล่น15นาทีแล้วก็ ประตูนี่คือไม่มีเลยนะครับผม โอเค ซัด ประตูไม่ได้
Favouring the short one.
น่าเสียดายอยู่นะ โอเค แต่ฟุตบอลก็งี้แหละครับ เฮ้ย เราเรตติ้งสูงสุดเลยนะของทีม น่าผิดหวังมาก โอเค ฟุตบอลก็ต้องมีอย่างนี้บ้างครับผม ถือถ้าทำประตูทุกนัดมันก็แบบ โอ้โห โกงเกิน โกงจนเวอร์ไปครับผม นัดแรกซัดแฮตทริกไปได้นี่ก็คือว่าดีละ นี่ครับผมก็คือภารกิจผ่านหมดเลยนะ เรตติ้งผ่านครับผมเลี้ยงบอลผ่าน ยิงตรงกรอบก็ผ่านเหมือนกัน โอเค ครับผม อาร์เตต้าก็ยิ้มอยู่ เราเลเวล3ละ จะยิ้มได้ไงแพ้ แต่ไม่เป็นไร คนเราพัฒนากันได้ แต่ทีหลังให้กูลงไวๆหน่อยละกันไอ้สัตว์ ส่งกูลงมาทีนาที70บ้าง 80บ้าง ไอ้สัตว์ให้มันทำประตูมันก็กดดันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอมาอัพก่อนละกัน อัพการยิงการยงอะไรอย่างงี้ อันนี้ใช้เท่าไหร่ FK ครับผม อันนี้อะไรนะ Penalty จุดโทษ อันนี้ Accuracy นะครับผม แล้วก็พลังการยิง อันนี้ Finishing เลี้ยงบอล อันนี้เป็น Volley ครับผม Long Shot แล้วก็ Shot Power อันนี้ Long Shot อันนี้ดีกว่า Long Shot เพราะว่าได้ยิงไกลแรงๆด้วยครับผม แล้วก็ ได้ยิงไกลดีๆ แล้วก็ได้ยิงแรงๆครับผม โอเค อันนี้เป็นอะไรเนี่ย Shot Power โห ลูกบอลติดไฟเลยอ่ะ น่าสนใจครับผม แต่ว่า skill point เราหมดละ โอเค ครับผม มา ประมาณนี้ละกันสำหรับ EP 4 น่าเสียดายที่ทำประตูไม่ได้ครับผม จะส่งผลหรือเปล่าสำหรับนัดต่อไป โอ้โห แมนซิตี้ เอ้ย ไม่ใช่ดิ แอสตันวิลล่าขึ้นเป็นอันดับ1ครับผมตอนนี้ แข่ง3ชนะ3เลยนะ ส่วนเราแข่ง3ชนะ2ครับผม นัดที่3นี่มันทำเกินอะ โดนนำ3ประตูไอสัตว์ส่งกูลงมา แต่ผมก็เกือบพาทีมชนะนะ ทำเป็นเล่นไป ได้คืนมา2ประตูอยู่ครับผม เลสเตอร์ก็3แต้มเหมือนกันครับผม 3นัด3 3นัด3ชัยชนะเลย โอเค เราก็ไม่มีอะไรต้อง ไม่ได้สไลด์เข่าเท่ๆเลยวะ ที่จริงแบบยิงได้สไลด์เข่าเท่ๆเลยนะ เนี่ย แต่ยิงไม่ได้ไง แต่ได้ทำไป1แอสซิสต์ก็ยังดีอยู่ครับผม โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ EP นี้ก็ EP หน้าจะเป็นเจอกับทีมอะไรเดี๋ยวเข้ามาว่ากันอีกทีครับผม แต่ก็ดีละสำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผม โอเค เจอกัน EP หน้าครับผม ไปละ